สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาสานต่อเรื่องราวของ Green Lantern กันต่อเลยดีกว่าครับ ในตอนนี้เรื่องราวของเรานั้นดำเนินมาถึง part ที่ 9 กันแล้วครับผม ซึ่งต้องบอกเลยว่าเรื่องราวในตอนนี้นั้นมันดุเดือดมากๆเลย สุดท้ายแล้วเรื่องราวจะออกมาเป็นเช่นไรฮาวจอแดนนั้นจะกลับมามีชีวิตได้หรือไม่ ในตอนนี้ซินเนสโตนั้นสามารถหนีออกมาจากโลกแห่งความตายได้แล้ว แต่ดูเหมือนว่าเหตุการณ์นั้นจะย่ำแย่ลงไปอีกนะครับผม ในขณะที่ฮาวจอแดนกับซินเนสโตเนี่ยกำลังดิ้นรนเพื่อชีวิตของตัวเองนะครับผม ในตอนนี้เฟิร์สแลนเทิร์นนั้นได้ออกมาจัดการเหล่าแลนเทิร์นทั้งหลายแล้ว ในตอนนี้ดูเหมือนว่าสถานการณ์นั้นจะย่ำแย่สุดๆเลย เรื่องราวนั้นจะออกมาเป็นเช่นไรรอติดตามชมกันได้นะครับ หากท่านผู้ชมนั้นยังไม่ได้ดูตอนที่แล้วมาแล้วก็ เราจะขอให้ท่านผู้ชมนั้นกดกลับไปดูกันก่อน ท่านผู้ชมนั้นจะได้ดูกันอย่างต่อเนื่องนะครับผม ให้เวลากดกลับไปดู 3 2 1 ในตอนนี้นะครับ เราถือว่าท่านผู้ชมทุกคนนั้นได้รู้เรื่องราวกันมาหมดแล้ว และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็ เรามาเริ่มฟังเรื่องราวของกรีนแลนเทิร์นกันต่อเลยดีกว่าครับ ในตอนนี้ซินเนสโตกับไซมอนนั้นสามารถออกมาจากโลกแห่งความตายได้แล้ว ในตอนนี้พวกเขาทั้งสองคนนั้นกลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง แต่ทว่าในตอนนี้เองนะครับผมฮาวจอแดนนั้นกลับติดอยู่ในโลกแห่งความตาย ในตอนนี้เหลือเพียงเขาคนเดียวเท่านั้นที่ติดอยู่ในที่แห่งนี้ และดูเหมือนว่าฮาวจอแดนนั้นจะไม่รออีกต่อไปแล้วนะครับผม ถ้าเขารอต่อไปเนี่ยก็คงไม่มีใครมาช่วยเขาแล้ว เขาจะต้องหาทางออกไปจากดินแดนแห่งความตายให้ได้ และดูเหมือนว่าการที่เขาจะได้พลังกลับคืนมานั้นมีอยู่ทางเดียวเท่านั้น ในโลกแห่งความตายนั้นมีเพียงแหวนแหวนเดียว นั่นก็คือแหวนแบ็คลิงนั่นเอง แหวนแห่งความตายกำลังรอเขาอยู่ แต่ดูเหมือนว่าฮาวจอแดนนั้นจะไม่สามารถใส่แหวนวงนี้ได้นะครับผม สาเหตุก็เพราะเขายังมีชีวิตอยู่นั่นเอง การที่ฮาวจอแดนนั้นจะใส่แหวนวงนี้ได้มีทางเดียวเท่านั้น คือฮาวจอแดนจะต้องตายซะก่อน ในเวลาเดียวกันนี้เองนะครับ เหตุการณ์นั้นก็ตัดมาที่การต่อสู้ระหว่างเหล่าแลนเทิร์นกับเฟิร์สแลนเทิร์นบ้าง แต่ทว่ามันคงเรียกว่าการต่อสู้ไม่ได้หรอกครับ เพราะดูเหมือนว่าในการต่อสู้ครั้งนี้นั้น จะมีเพียงเฟิร์สแลนเทิร์นเท่านั้นที่ไล่จัดการพวกเหล่าแลนเทิร์นทั้งหลาย ในตอนนี้ถึงคิวของจอห์นสจวตและแฟทาลิตี้แล้ว ทั้งสองคนนั้นถูกดึงอารมณ์ออกมาจนถึงขีดสุด ร่างกายของพวกเขาถูกฉีกกระชากออกมาด้วยพลังแห่งอารมณ์ ในตอนนี้พวกเขานั้นได้รู้สึกถึงอารมณ์ทุกแบบแล้ว อารมณ์ที่จะทำให้พวกเขานั้นเจ็บปวดเหลือเกิน มีความสุขเหลือเกิน มีความรักเหลือเกิน และเสียใจเหลือเกิน ในตอนนี้อารมณ์ของพวกเขาได้ถูกเร่งขึ้นมา และในตอนนี้พลังงานของเฟิร์สแลนเทิร์นนั้นก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้ว แต่ทว่ามันยังไม่พอเฟิร์สแลนเทิร์นนั้นต้องการพลังงานมากกว่านี้อีก ข้าต้องการมัน ข้าต้องการพลังแห่งอารมณ์ และดูเหมือนว่าเหยื่อคนต่อไปของเฟิร์สแลนเทิร์นก็จะเป็นแคโรแฟริสนั่นเองนะครับผม และหลังจากที่เฟิร์สแลนเทิร์นนั้นฉีกกระชากอารมณ์ของเธอเสร็จออกมาเนี่ย เหยื่อรายต่อไปก็คือแอทอกซิตัสเจ้าแห่งความโกรธนั่นเอง ในตอนนี้อารมณ์นั้นกำลังพุ่งพล่านขึ้นมา และดูเหมือนว่าการรีดอารมณ์จากเจ้าแห่งความโกรธหรือว่าแอทอกซิตัสนั้น จะได้เพิ่มพลังให้กับเฟิร์สแลนเทิร์นมากมายเลย และสุดท้ายแล้วนี้เองนะครับผม ดูเหมือนว่าพลังนั้นจะมากพอแล้ว ในตอนนี้พลังกลับมาสู่ตัวข้าแล้ว พลังแห่งอารมณ์ของข้า ในตอนนี้ข้าสามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงได้แล้ว พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงกลับมาสู่ตัวข้าแล้ว แต่ยังหรอกแอทซิตัสเอ๋ย พลังของข้ายังไม่หยุดแค่นี้ ข้าต้องการจะเปลี่ยนทุกอย่าง ในตอนนี้ข้าสามารถเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงได้ก็จริง แต่มันยังเปลี่ยนแปลงไม่ได้ทั้งหมด ข้าต้องการพลังมากกว่านี้ และในตอนนี้เองนะครับผมเฟิร์สแลนเทิร์นนั้นก็นึกถึงชายคนหนึ่งขึ้นมาได้ ชายคนที่อยู่ในความทรงจำของทุกๆคน ชายคนที่เข้าออกในความทรงจำตลอดเวลา ทุกๆคนนั้นมีความทรงจำของชายคนนี้ และเขาคนนั้นจะเป็นใครไม่ได้ครับผมซินเนสโตนั่นเอง ในตอนนี้นะครับซินเนสโตนั้นกำลังติดอยู่ในห้องแห่งเงา แต่ทว่าในช่วงอึดใจนี้เองเฟิร์สแลนเทิร์นนั้นต้องการรีดอารมณ์ให้ได้มากที่สุด เขาเลยวาร์ปซินเนสโตจากห้องแห่งเงานั้นมาที่ดาวของเขาในทันที ในตอนนี้ซินเนสโตนั้นได้กลับมาที่คอลูก้าบ้านเกิดของเขาแล้ว แต่ดูเหมือนว่านี่จะเป็นการกลับมาเพื่อปกป้องบ้านเกิดของเขาเป็นครั้งสุดท้าย ในตอนนี้นะครับผมซินเนสโตนั้นได้เข้าปะทะกับเฟิร์สแลนเทิร์นซึ่งซินเนสโตนั้นก็สู้สุดขาดใจเลย เขาจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายดาวบ้านเกิดของเขา เขาจะปกป้องมันจนวินาทีสุดท้าย แต่ดูเหมือนว่าพลังของซินเนสโตไม่ว่าจะมีมากขนาดไหนนั้น มันก็คงไม่พอที่จะต่อกรกับเฟิร์สแลนเทิร์นหรอกซินเนสโตนั้นใช้พลังเฮือกสุดท้ายของเขาสามารถเข้าจู่โจมเฟิร์สแลนเทิร์นได้ แต่พลังทั้งหมดที่ซินเนสโตโจมตีไปนั้น มันก็ทำได้เพียงรอยขีดข่วนเท่านั้น ไม่มีพลังไหนนั้นสามารถทำอะไรเฟิร์สแลนเทิร์นได้เลย ในตอนนี้แหละซินเนสโตเจ้าจะได้รู้จักกับความกลัวที่แท้จริง และในตอนนี้เองนะครับผมเฟิร์สแลนเทิร์นนั้นก็ใช้พลังของเขาทำลายดวงดาวคอลูก้าทั้งหมด ในตอนนี้จงดูซะ จงดูคนของเจ้าตาย จงดูดวงดาวของเจ้าย่อยสลายไปซะ และในตอนนี้นะครับผมดวงดาวทั้งดวงนั้นก็ได้ระเบิดออกมาเหลือเพียงซินเนสโตคนเดียวเท่านั้นที่รอดชีวิตออกมาได้ เหตุการณ์นั้นตัดไปที่ดินแดนแห่งความตายบ้างนะครับผมดูเหมือนว่าในตอนนี้จะมีบางอย่างเกิดขึ้นในนั้น ซึ่งฮาวจอร์แดนก็งงนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น โทมัสเลก็เลยตอบเขาไปว่า คนมาใหม่ยังไงล่ะ ในตอนนี้ดวงดาวได้ระเบิดออกแล้วคนมากมายกำลังมาที่นี่ จุดดำๆพวกนั้นคือคนทั้งหมดเลยแหละ ดูเหมือนว่าคอลูก้าจะถูกทำลายลงแล้ว และเมื่อฮาวจอร์แดนได้ยินดังนั้นนะครับผมเขาก็จะนิ่งดูดายไม่ได้แล้วฮะคอลูก้าถูกทำลายอย่างนั้นเหรอ แล้วซินเนสโตล่ะ และดูเหมือนว่าเมื่อฮาวจอร์แดนนั้นมองหาเข้าไปนะครับผม เขาจะไม่พบเจอกับซินเนสโต ดูเหมือนว่าซินเนสโตยังไม่ตาย แต่เขาจะนิ่งดูดายไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ในตอนนี้ดวงดาวทั้งดวงได้พังลง เขาไม่สามารถปล่อยทุกอย่างให้เกิดขึ้นได้ เขาต้องทำอะไรบางอย่างกับเรื่องนี้ และในตอนนี้ฮาวจอร์แดนนั้นก็ได้รีบวิ่งลงไปที่หน้าผาแห่งความตายในทันที ฮาวนั้นตัดสินใจด้วยความกล้าของเขา ว่าเขาจะกระโดดลงไปในหน้าผานี้ ฮาวนั้นตัดสินใจที่จะยอมรับแหวนแห่งความตายแล้ว นี่เป็นทางเดียวที่จะช่วยเขาออกไปได้ เหตุการณ์นั้นตัดกลับมาที่ซากปรักหักพังของดวงดาวบ้างครับ ดูเหมือนว่าในตอนนี้ความมุ่งมั่นและความกล้าในใจของซินเนสโตนั้น จะได้หายไปพร้อมกับดวงดาวที่ตายไปแล้ว ในตอนนี้บ้านเกิดของเขาถูกทำลายจนสิ้น น้ำตาของเขาไหลรินออกมา เขาไม่สามารถปกป้องได้ เขาไม่สามารถปกป้องบ้านเกิดของเขาไว้ได้ซินเนสโตนั้นได้พบกับความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเขา และดูเหมือนว่าในตอนนี้นะครับผม ความกลัวก็จะเปล่งแสงออกมา ซินเนสโตนั้นได้ทำการซ่อนตะเกียงแห่งความกลัวอันสุดท้ายเอาไว้ในแกนดาวดวงนี้ และดูเหมือนว่าในตอนที่คอลูก้าระเบิดออกนี่เอง ตะเกียงแห่งความกลัวนั้นก็จะได้ล่องลอยมาหาซินเนสโตนั่นเองนะครับผม ในตอนนี้ความกลัวนั้นกำลังจะครอบงำซินเนสโตแล้ว ซึ่งเหตุการณ์นั้นก็ตัดกลับไปที่การต่อสู้บ้างนะครับ ในตอนนี้เฟิร์สแลนเทิร์นนั้นได้ออกจากสมรภูมิ ซึ่งดูเหมือนว่าในตอนนี้นะครับผมนี่จะเป็นโอกาสที่จะช่วยทุกคนเอาไว้ ในระหว่างที่เฟิร์สแลนเทิร์นนั้นไปจัดการกับคอลูก้านี่เอง โมโกนั้นก็ได้เดินทางมาช่วยทุกคนที่ถูกเฟิร์สแลนเทิร์นนั้นทรมานอารมณ์ไป ดูเหมือนว่าในตอนนี้นะครับผมโมโกนั้นจะนำทุกคนนั้นมาที่ดาวโมโกในทันที ในตอนนี้เหล่าแลนเทิร์นทุกคนนั้นได้ถูกเดินทางมาที่นี่ แต่ทว่าในตอนนั้นเองนะครับผมเฟิร์สแลนเทิร์นนั้นก็ปรากฏตัวออกมา มีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้น และในตอนนี้พวกแกทุกคนต้องชดใช้เฟิร์สแลนเทิร์นนั้นได้จู่โจมโมโกเข้าเต็มๆเลยครับ โดยเขาใช้พลังของเขานั้นสร้างร่างของแลนเทิร์นทุกคนมาในรูปลักษณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์แห่งความกลัว รูปลักษณ์แห่งความโกรธหรือว่ารูปลักษณ์แห่งความตายก็ตาม และในช่วงไม่กี่อึดใจต่อมานะครับผมเหล่ารูปลักษณ์ที่ถูกสร้างขึ้นมานั้นก็ได้เข้าจู่โจมเจ้าของร่างตัวจริง มันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ พวกแกลองดูแล้วกันถ้าพวกแกต้องสู้กับตัวของตัวเอง และในตอนนี้นะครับผมการต่อสู้ครั้งใหม่ก็ได้ปะทุขึ้น การต่อสู้นั้นได้เป็นไปอย่างดุเดือด เหล่าแลนเทิร์นทุกคนนั้นต้องสู้กับตัวของพวกเขาเองในอารมณ์ต่างๆ ทุกคนนั้นพยายามอย่างสุดฝีมือที่จะต่อสู้กับตัวของตัวเอง แต่ดูเหมือนว่าตัวของตัวเองของพวกเขานั้น จะมีพลังเทียบเท่ากับตัวจริงเลย แต่ทว่าในการต่อสู้นี้เองนะครับผม แม้ว่าการต่อสู้นั้นจะเป็นไปอย่างดุเดือดก็ตาม แต่ทว่าจู่ๆเหล่ารูปลักษณ์ที่ถูกสร้างขึ้นมานั้นก็หยุดทำงานไป ทุกคนนั้นงงมากว่าเกิดอะไรกันขึ้น นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ยทำไมพวกมันถึงหยุดการต่อสู้ลงล่ะ นี่ต้องเป็นแผนบางอย่างของเฟิร์สแลนเทิร์นแน่ๆ ไม่หรอกทุกคนฟังครั้งนี้ให้ดี ฉันคือโมโก และเหตุการณ์ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นไปทั้งหมดนั้น เป็นเหตุการณ์ที่ฉันสร้างขึ้นมาเอง นี่เป็นหนึ่งในแผนของฉัน ฟังนะพวกนายทุกคนอาจจะถูกวาลทูมนั้นเข้าโจมตีอย่างรุนแรง แต่ทว่าการที่ฉันสร้างเหตุการณ์นี้ขึ้นมา มันก็เพื่อจะสื่อให้พวกนายได้รู้ว่าชะตากรรมของพวกนายเนี่ยเป็นของตัวของพวกนายเอง ไม่มีใครกำหนดมันทั้งนั้น นี่คือการต่อสู้ที่ฉันสร้างขึ้นมาเพื่อจะทำให้พวกนายนั้นกลับมาเชื่อมั่นในความกล้าอีกครั้ง จงเชื่อซะเถอะชะตาของพวกนายมันคือของพวกนาย มันไม่ได้มีไว้ให้วาวทูเป็นผู้กำหนด วาวทูไม่มีสิทธิ์ที่จะมากำหนดชะตากรรมของจักรวาล ในตอนนี้ฉันว่าพวกนายได้ความมุ่งมั่นในการใช้ชีวิตกลับมาแล้ว ในตอนนี้ฉันคิดว่าพวกนายทุกคนพร้อมที่จะไปต่อสู้กับวาวทูมแล้ว ในตอนนี้ดูเหมือนว่าวาวทูมนั้นจะไปจัดการกับคอลูก้า ซึ่งดูเหมือนว่าดวงดาวคอลูก้านั้นจะระเบิดออกไปแล้ว ในตอนนี้สิ่งเดียวที่พวกเราพอจะทำได้ก็คือการเตรียมการเท่านั้น พวกเราต้องชาร์จพลังของแหวน เตรียมตัวที่จะไปจัดการมัน และในตอนนี้นะครับผมกรีนแลนเทิร์นทุกคนนั้นก็ได้ท่องคำปฏิญาณออกมา ในวันที่สว่างที่สุด ในค่ำคืนที่มืดมิดที่สุด ไม่ว่าใครที่มันนับถือปีศาจ ไม่ว่าใครที่มันชั่วร้าย มันจักต้องระวังพลังของข้า พลังของกรีนแลนเทิร์นและในตอนนี้นะครับผมเหล่าแลนเทิร์นทุกคนนั้นก็ได้ใช้พลังกันเต็มร้อยแล้ว พวกเขานั้นกำลังจะไปต่อสู้กับวาลทูม เรื่องราวนั้นจะเป็นยังไงต่อไปติดตามกันได้ใน part หน้านะครับผม และในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว หากท่านผู้ชมนั้นอยากได้เรื่องราวไหน ตัวละครไหน หรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมร่วมกิจกรรมของเราด้วย โดยกิจกรรมของเรานั้นง่ายนิดเดียวนะครับผม เพียงแค่ท่านผู้ชมนั้นเข้าไปที่ Facebook Comic World แล้วก็กดแชร์คลิปของเราเนี่ย ยิ่งแชร์เยอะก็ยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลเยอะนะครับผม แต่ถ้าว่าแชร์ได้คลิปละครั้งเท่านั้นแต่แชร์หลายๆคลิปได้นะ โดยของรางวัลนั้นมีมากมายนะครับผมเป็นของรางวัลจากฮ่องกงดิสนีย์แลนด์แน่นอน ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นของแท้ 100%รับประกันนะครับผม แถมของบางอย่างเนี่ย เราจะใบ้เอาไว้ให้ว่ามันไม่มีขายนะครับ เป็นของ limited สุดๆเลย รอติดตามกันได้นะครับผม รีบกดไลค์กดแชร์กันด้วย แล้วก็ก่อนจะจากกันในวันนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกๆคนมากๆที่ติดตามกันมา ในตอนนี้ก็ถึงเวลาสมควรแล้วนะครับผม อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ให้เราด้วยละกัน ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนนั้นสนุกกับการดู Comic World นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน